สวัสดีแฟน volleyball ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาขอพูดเกี่ยวกับเกมของตุรกีนะครับลีกตุรกีซึ่งก็ถือได้ว่าเล่นอย่างสุดมันนะครับจะพูดถึงเกมล่าสุดของสองสาวนะครับนั่นก็คือน้องเพียวแล้วก็น้องบุ๋มบิ๋มก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่ประทับใจมากๆนะครับซึ่งถ้าเทียบกับช่วงแรกๆนะครับที่เพียวอัจฉราพรหรือว่าบุ๋มบิ๋มได้ไปที่ลีกตุรกีนะครับเราก็จะเห็นว่าถ้ามาเทียบกับนัดล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับต้องยกนิ้วให้จริงๆนะครับต้องขอชื่นชมเลยนะครับว่าน้องทั้งสองคนนี่เล่นได้แบบสุดยอดเลยนะครับประทับใจแอดมากเลยนะครับขอเปรียบเทียบอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับจนถึงนัดล่าสุดต้องยอมรับเลยว่าฝีมือดีขึ้นนะครับพอเจอ รูปแบบการเล่นที่ดุดัน การเล่นที่หนักแล้วก็การรับที่เหนียวแน่นก็เกิดขึ้นจากตรงนี้นะครับซึ่งก็นี่ก็ถือได้ว่าเป็นข้อดีนะครับของการเล่นให้กับลีกใหญ่ๆจะเป็นลีกตุรกีลีกอิตาลีอะไรแบบนี้นะครับก็เต็มไปด้วยประสบการณ์เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็เลยอยากพูดถึงสิ่งที่เห็นจากเกมล่าสุดนะครับของทั้งสองสาวว่าเป็นอย่างไรนะครับก็อย่างที่ได้บอกไปก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจจริงๆเราไปสรุปผลการแข่งขันนัดเมื่อวานนะครับซึ่งทาง คุเซบาลูก็เอาชนะไป3-2 เซตนะครับ เริ่มแรกนะครับทางซาริเย่เองก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ดุดันแล้วก็โชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับแทบจะเอาชนะไปได้3-0 เซตแล้วซึ่งในเซตที่3นี้ต้องบอกเลยนะครับว่า บุมบิ๋มเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักของการ ช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ไปในเซตที่3นะครับก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่เหมือนกัน สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับ นัดที่เกิดขึ้นของซาริเย่ในนัดนี้นะครับก็จะเห็นว่าพัฒนาการของทีมนะครับก้าวกระโดดเลยมีฟอร์มการเล่นที่แตกต่างไปจากเดิมมากๆนะครับรู้สึกว่าตัวเซตเตอร์ของทีมจะนิ่งแล้วก็แน่นขึ้นนะครับแทบจะไม่เซตหลุดหรือพลาดเลยนะครับแล้วก็ การเล่นที่เข้ากันมากขึ้นนะครับการเล่นที่ลงตัวมากขึ้นตรงนี้ก็เป็นข้อดีของซาริเย่ที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับรวมถึงการทุบบอลที่หนักขึ้นนะครับนอกจากหมายเลข9อเล็กซานเดอร์แล้วอเล็กซานดาแล้วนะครับก็จะมีน้อง เพรียวอัจฉราพรนะครับที่ทุบหนักนะครับแล้วก็มีชัชชุอรนะครับที่มาช่วยทีมอีกคนหนึ่งก็ถือว่ามี3ผู้เล่นบอลทุบที่หนักๆนะครับที่ช่วยทีมซาริเย่ในตอนนี้ถ้าเกิด นำมาต่อยอดทีมไทยได้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า ทางบุ๋มบิ๋มและชัชชุอรน่าจะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มาช่วยทีมไทยได้เยอะเหมือนกันนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับเราก็อยากรู้เหมือนกันว่านัดต่อไปจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่นะครับดูจากฟอร์มในนัดนี้ก็ มีพัฒนาการที่ดีมากๆนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับโดยเฉพาะขยับอันดับนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางซาริเย่เองก็อยู่อันดับที่11นะครับหากว่ามีการแพ้เรื่อยๆหรืออะไรแบบนี้อาจจะมีผลทำให้อันดับทีมอยู่ท้ายๆได้นะครับแต่ก็เชื่อว่าทางซาริเย่เองนะครับก็น่าจะเอาชนะได้นะครับก็ฝากแฟนๆรอลุ้นแล้วก็เชียร์กันไปแบบนี้นะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับแมตช์เมื่อคืนก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ประทับใจนะครับในฟอร์มของชัชชุอรแล้วก็ฟอร์มของทีมซาริเย่เองนะครับรวมถึง เพียวอัจฉราพรด้วยนะครับก็ฝากเชียร์กันต่อไป แล้วก็อยากจะมาพูดถึงน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เราเห็นอะไรจากตัวน้องบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลย ส่วนตัวแอดเองนะครับขอดูจากเกมรุกแล้วก็บอลรุกบอลบุกของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะครับเมื่อคืนเนี่ยต้องบอกเลยว่าประทับใจน้องมากๆนะครับเพราะว่าเกมบุกที่ตบก็หนักนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะสามารถทำคะแนนได้หลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่เป็นเกมลูกหยอดนะครับหรือว่าพอจะเล่นหนักเล่นผ่าน3เมตรนะครับก็สามารถที่จะเอาแต้มจากคู่ต่อสู้ได้ง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นที่ชัชชุอรมีอยู่แล้วนะครับ ในเกมที่อยู่บ้านหรือว่าเกมที่เป็นระดับเอเชียนะครับแต่พอเป็นระดับที่แบบมีความสูงเยอะๆนะครับเราก็ไม่มั่นใจว่าชัชชุอรจะผ่านจุดนี้ได้แต่เมื่อคืนนะครับน้องสามารถพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าฟอร์มที่โชว์ออกมาถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะเล่นกับผู้เล่นที่มีความสูงมากๆได้นะครับอันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยเกมบล็อกนะครับถ้าเกมบล็อกของชัชชุอรเมื่อคืนนี้นะครับก็จะมีทั้งบล็อกได้บล็อกไม่ได้นะครับสับกันไปก็อย่างที่บอกไปผู้เล่นตัวสูงนะครับอาจจะทำให้เกมบล็อกของชัชชุอรยังดีเท่าที่ควรนะครับก็อยากให้ดีมากกว่านี้ถ้าหากว่ามีการฝึกบล็อกบ่อยๆก็น่าจะช่วยได้นะครับแต่ก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับ ส่วนเกมรับหรือว่ารองบอลเนี่ยโหอันนี้ คือต้องยกนิ้วให้จริงๆนะครับเพราะว่าชัชชุอรทำได้ดีมากๆนะครับเมื่อคืนดีแบบเหลือเชื่อจริงๆนะครับสุดยอดเลยโดยเฉพาะช่วงเซตที่3นะครับชัชชุอรสามารถงัดลูกตบหรือว่าขุดลูกที่ตบฝั่งตรงข้ามมาเนี่ยได้หลายๆลูกนะครับในระหว่างแต้ม 20 23 สามารถทำแต้มให้สูสีจนกลายเป็น 23 เท่านะครับ แล้วก็ก่อนที่จะพลาดไป 2 แต้ม นี่ก็คือการมีเกมรับที่ดีของชัชชุอรนะครับ ต้องยกนิ้วให้จริงๆนะครับ รวมถึงเกมเสิร์ฟนะครับ ชัชชุอรก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีเกมเสิร์ฟที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเกมเสิร์ฟที่ได้คะแนนเมื่อคืนก็มีให้เห็น แล้วก็สามารถจี้คู่ต่อสู้ได้นะครับ ไม่สามารถที่จะเข้ามาสู่ตัวเซตเตอร์ได้นะครับ ก็เห็นหลายๆลูกเหมือนกัน ก็ถือว่าภาพรวมของชัชชุอรเมื่อคืนนะครับ คือ ผ่านแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าประทับใจอย่างที่บอกมาเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นอีกคนหนึ่งอย่างเพียวอัจฉราพรนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเพียวแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมบุกหรือว่าลูก 3 เมตรนะครับ การแก้บอลอะไรอย่างนี้นะครับ หรือ 3 เมตรที่เราเห็นเยอะเห็นบ่อยครั้งนะครับที่ลีล่าส่งให้ทางเพียวอัจฉราพรตบนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเด็ดทีเด็ดของทางอัจฉราพรเหมือนกันสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับ อัจฉราพรตบส่วนใหญ่จะได้แต้มนะครับ ยกเว้นช่วงหลังๆที่มีการตบแล้วก็ติดบล็อกบ่อย แล้วก็คู่ต่อสู้จับทางทำให้การเล่นของเพียวอัจฉราพรช่วงหลังๆก็เริ่ม drop ลงไปนะครับ แต่ช่วงแรกๆเซต1เซต2ถือว่ามาตรฐานแบบฉบับเพียวเลยนะครับ มีความ หนักหน่วงตบแล้วก็ได้แต้มซะส่วนใหญ่เลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดเด่นที่ เกิดขึ้นสำหรับอัจฉราพร แล้วก็ยังเป็นข้อดีที่อย่างได้บอกไปหากว่าสองสาวสองคนนี้นะครับกลับมาไทยแล้วก็ฝึกซ้อมในการเตรียมความพร้อมรายการต่างๆในปี 2022 รับรองว่า 2 ผู้เล่นนี้จะสามารถช่วยทีมไทยเราได้มากขึ้น อย่างที่เรารู้กันนะครับ ตอนนี้ฟอร์มของทัดดาวเองที่ทางลีกญี่ปุ่นนะครับลูกบอลเร็วก็ถือว่าหนักหน่วงเหมือนกันนะครับ หากว่าเซตเตอร์อย่างพรพันธ์หรือว่าเซตเตอร์ที่จะมาช่วยในทีมชาตินี้แข็งแกร่ง และก็สามารถที่จะเซตให้กับผู้เล่นไทยของเราที่มีประสบการณ์ในการเล่นลีกในระดับสูง ระดับที่แข็งแกร่ง และก็ระดับที่บล็อกใหญ่ๆตบหนักๆอย่าง ตุรกีก็สามารถสู้และก็เอาชนะได้ในทีมใหญ่ๆได้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ อยากให้ทุกคน ได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ลีกตุรกี หรือว่าผู้เล่นที่อยู่ทางญี่ปุ่น รวมถึง ผู้เล่นอย่าง พรพันธ์นะครับที่ไปเล่นให้กับอินโดนีเซีย ก็ขอกำลังใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ